สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ การอินทิกรัลนะครับ ในลักษณะของเศษส่วนเนี่ยนะครับ หรือเรียกว่าผลหารเนี่ย ไม่มีสูตรการหาผลหารนะครับ เราจะต้องดัดแปลงนะครับ ในลักษณะของพจน์แบบนี้เป็นรูปแบบอื่นนะครับ ผมมีโจทย์ที่จะลองทำให้ดูเนี่ยสองข้อนะครับ เผื่อเป็นแนวทางแล้วจะเข้าใจอะไรขึ้นนะครับ โจทย์ข้อแรกครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ และเดี๋ยวสำหรับข้อสองเนี่ยจะเป็นลำดับต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะขอลบของข้อสองออกไปก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยพจน์เศษนะครับก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ ส่วน x ลบสองเนี่ยพิจารณาแยกออกมาก่อนนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ส่วน x ลบสอง แบบนี้นะครับ พจน์เศษส่วนลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วมันคือการหารกันใช่ไหมครับ มันคือ x ลบสอง ตั้งหารแบบนี้เลยใช่ไหมครับ หารกับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แบบนี้ แบบหารยาว เราเรียกลักษณะแบบนี้นะครับว่าการหารพหุนามนะครับ ซึ่งก็ถ้าไม่เคยทำมาก่อนอาจจะลำบากนะครับ ลองทำหน่อยนะครับ แล้วพอเจอบ่อยๆเข้าจะเข้าใจขึ้นนะครับ ตอนนี้เราแปลงรูปมาเป็นแบบนี้ก่อน ไอการดำเนินการแบบนี้แน่นอนมันจะต้องมีเศษที่ตกแล้วเหลือออกมา เรามาพิจารณากันใหม่นะครับ จากคำตอบที่ได้จากการตั้งหารแบบนี้ครับ x ลบสองนะครับ x ลบสองคูณหนึ่งได้ x ลบสองถูกต้องปะอันนี้เป็นแม่ x ลบสองเลยนะ x ลบสองคูณหนึ่งนะครับ ผมใส่วงเล็บแบบนี้นะ คูณหนึ่งนะครับ จะได้ x ลบสองดังนั้น x ลบสองคูณสองได้อะไรครับ x ลบสองคูณสอง x ลบสองคูณสองจะได้ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ถูกต้องไหมครับ เราเอาลักษณะที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยเห็นไหมครับ x ลบสองคูณสองได้ สอง เอ็กซ์ ลบสี่เอามาใส่ตรงนี้ครับ คูณสองนะครับ ได้ สอง เอ็กซ์ ลบสี่เห็นไหมครับ พอใส่แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อหักลบกันแล้ว พจน์ สาม เอ็กซ์ นะครับ กับลบ สอง เอ็กซ์ เนี่ย มันจะได้เศษค้างออกมาเป็น x ถูกต้องไหมครับ ส่วนพจน์หลังเนี่ยก็เป็นบวกหนึ่งลบลบสี่ก็เป็นบวกห้า มันก็จะได้ x บวกห้า ซึ่ง ซึ่ง เราสามารถคิดต่อไปก็คือเอ๊ะเราใช้สองเนี่ยมันเหมาะสมไหม เราก็ควรเป็นสามใช่ไหมครับควรเป็น x ลบสอง คูณสามถูกต้องไหมครับ x ลบสองคูณสามได้ สาม x ลบหกอ่าทีเนี้ยพจน์หน้าก็จะถูกหักลบหายไปถูกต้องไหมครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ จากคูณสองได้ สอง x ลบสี่เปลี่ยนเป็น คูณสามครับผมคูณสาม ได้ สาม x ลบหกนะครับลบนะครับมาเจอตรงนี้นะครับก็เป็นลบ สาม x นะครับลบมาเจอตรงนี้เป็นบวกหกครับหักลบกันตามแถวครับเป็นบวกหนึ่งลบลบหกเป็นเจ็ด สาม x ลบ สาม x เป็นศูนย์ดังนั้นเศษที่คงเหลือก็คือเศษเจ็ดนะครับจัดรูปแบบใหม่นะครับ จัดรูปแบบใหม่นะครับก็จะเป็นสาม บวก เจ็ด ส่วน x ลบสองนะครับ ถ้าไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำออกมาว่าถูกหรือผิดลองเอา x ลบสองคูณสามก่อนนะครับ x ลบสองคูณสามได้ สาม x ลบหกนะครับแล้วก็บวกเจ็ดก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น สาม x บวกหนึ่ง ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับเราจะเอาพจน์นี้ครับ มา อินทิกรัลนะครับมาอินทิกรัล ดังนั้น โจทย์จากพจน์เศษส่วนแบบนี้นะครับก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอินทิกรัลของสาม บวกเศษเจ็ดส่วน x ลบสองลักษณะแบบนี้นะครับใส่วงเล็บด้วยนะครับไม่งั้นจะเข้าใจความหมายผิดนะครับ มีความเท่ากันนะครับ ดำเนินการได้เลยทีนี้ผมขอลบบริเวณที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายแล้วครับผม จากนี้ไปก็ง่ายอินทิกรัลนะครับกระจายเข้าไปนะครับด้วยคุณสมบัติเชิงเส้นนะครับก็จะเป็นอินทิกรัลของ สาม dx บวกกับอินทิกรัลของเศษเจ็ดส่วน x ลบสอง dx พจน์ใครพจน์มันครับอินทิกรัล สาม dx นะครับสามดึงออกมาข้างนอกแล้วก็เป็นอินทิกรัล dx แบบนี้บวกกับเจ็ดนะครับดึงออกมาข้างนอกแล้วก็เป็นเศษหนึ่งส่วน x ลบสอง dx สามารถนำ dx ไปอยู่ตรงนี้แทนได้นะครับแต่ว่า เขียนอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับพิจารณาง่ายกว่านะครับ เอาละครับ อินทิกรัล dx เป็นอะไรครับเป็น x เหมือนเดิมนะครับเป็น สาม x ครับจริงๆแล้วบวก ค่าคงที่นะครับสี่นะครับของพจน์นี้แล้วก็บวกค่าคงที่สี่ของค่าพจน์นี้นะครับบวกรวมกันก็ยังคงเป็นค่าคงที่อยู่ดีเราก็เลยบวกทีเดียวสุดท้ายไปเลยนะครับและพจน์นี้ครับบวกกับเจ็ดนะครับแล้วก็ x ลบสองนะครับ dx เนี่ย แม้จะเป็น dx นะครับแต่เมื่อเราแทนให้ x เนี่ยเป็น x ลบสอง อนุพันธ์ x ลบสองได้ส่วน หนึ่งนะครับ สามารถดำเนินการหาได้ปกติเลยนะครับเปลี่ยน x เป็น u นะครับดำเนินการได้ปกติดังนั้นก็จะเป็นเจ็ดนะครับและก็ ล็อกนะครับ x ลบสองฐาน e นะครับหรือ ln ของ x ลบสองนั่นแหละหรือ ln นั่นแหละนะครับและสุดท้ายก็อย่าลืมบวก c ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับข้อหนึ่งครับ ง่ายไหมครับ ต่อมาเรามาดูข้อสองครับผมขอลบทั้งหมดเลยนะครับ ใครจะแคปหน้าจอนะครับ ก็แคปไปเลยนะครับ เอาล่ะครับ ลบ ครับ เอาละครับต่อมาโจทย์มีความซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ผมก็คิดว่าไม่น่ายากนั่นแหละเพราะเรามีหลักมีความรู้ละ อินทิกรัลของนะครับ x กำลังสองลบ x ลบสามส่วน x ลบสอง dx เหมือนเดิมครับไม่มีสูตรอินทิกรัลผลหารครับเราจะต้องดำเนินการด้วยวิธีการอื่นนะครับนำมาตั้งหารครับเป็นแบบนี้ครับ x ลบสอง นะครับแล้วก็แบบ x กำลังสองลบ x ลบสามนะครับ อย่างนี้นะครับทำยังไงให้ x ลบสองนั้นมีพจน์ x กำลังสองก็เอามาคูณ x ไงครับ x ลบสองเอามาคูณกับ x จะได้อะไรครับจะได้ x กำลังสองลบ สอง x ถูกต้องไหมครับเอาสิ่งนี้ครับมาใส่นะครับตรงนี้ครับ x ลบสองคูณ x ได้ x กำลังสองลบ สอง x ง่ายไหมครับ ลบกันนะครับพจน์นี้ไม่มีใครนะครับก็เป็นลบสามเหมือนเดิมสำหรับพจน์นี้นะครับลบเจอลบนะครับขอไปนะครับลบกับลบตรงนี้เป็นบวกนะครับดังนั้นก็จะเป็น ลบหนึ่งบวก สอง x นะครับก็จะได้เป็น x ลบสามแบบนี้ นะครับ ลบ x เจอบวก สอง x นะครับ อ่ะและพจน์นี้ครับ x กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับได้ศูนย์นะครับ ต่อมาครับดำเนินการต่อมา x ลบสองนะครับ ต้องการให้ พจน์ x นี้หายไปก็เพียงแค่คูณหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นแบบนี้ครับ ได้ x ลบสอง ดังนั้นนะครับลบสามลบลบสองก็จะเป็นลบสามบวกสองลบสามบวกสองเป็นลบหนึ่งนะครับ นำมาสรุปนะครับเป็นแบบนี้ครับเป็น x บวกหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน x ลบสองครับนี่คือสิ่งที่เราได้ครับดังนั้นดำเนินการง่ายเลยนะครับ จากพจน์ที่เป็นเศษส่วนนะครับก็จะเป็น พจน์แบบนี้ครับ x บวกหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน x ลบสองนะครับเทียบตัวแปรการอินทิเกรตด้วย x นะครับ ดำเนินการหาด้วยรูปแบบนี้ใหม่นะครับ ขอลบตรงส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ เอาละครับ กระจายนะครับอินทิกรัลเข้าไปนะครับอินทิกรัลของ x dx บวกอินทิกรัลของหนึ่ง dx ลบอินทิกรัลของ หนึ่ง ส่วน x ลบสอง dx สำหรับอินทิกรัล x dx นะครับเลขชี้กำลังของ x นั้นเป็นหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสองนะครับ บวกกับอินทิกรัลของหนึ่ง dx นะครับได้เป็น x นะครับ แบบนี้ และสุดท้ายครับลบกับ นำ dx นะครับเปลี่ยนเป็นพจน์ u นะครับพจน์ u ก็คือ x ลบสองอนุพันธ์ได้อะไรอนุพันธ์ได้หนึ่ง ไม่มีปัญหาใดๆครับในการใช้วิธีนี้ดังนั้นก็จะได้ลอการิทึมนะครับฐาน e นะครับ แล้วก็ลบสองครับอย่าลืมบวกสี่ครับค่าคงที่ใดๆเป็นอันเรียบร้อยของคำตอบข้อที่สองครับผม จะสังเกตเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับรูปแบบวิธีการ อินทิกรัลของเศษส่วนนะครับเนื่องจากว่าอินทิกรัลไม่มีผลหารนะครับขอย้ำนะครับระมัดระวังในการดำเนินการด้วยนะครับผม ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับพบกับคลิปต่อๆไปนะครับที่มีเนื้อหาซับซ้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ